ถึงช่วงเวลาตามหาหมอก ออกไปสัมผัสความชุ่มฉ่ำ ดื่มด่ำไปกับความสุขแห่งฤดูฝน เริ่มด้วยเส้นทางภาคตะวันตก 5 ชั่วโมงกว่าๆจากกรุงเทพ เราก็มาถึงบ้านอีตอง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จุดหมายแรกของเราคือเนินช้างศึก ฐานปฏิบัติการตชด.ที่สามารถชมความงามได้แบบ 360 องศา เห็นวิวทั้งฝั่งไทยและพม่า แนวเขาสลับซับซ้อน ผืนป่าที่ไกลออกไปสุดสายตา ขี่ย้อนกลับมาอีกนิด ก็มาแวะกันที่น้ำตกจ๊อกกะดิน ทางเข้าทางเดิน สะดวกสบาย นั่งเล่นเอนกายอยู่หน้าน้ำตกที่เย็นฉ่ำ เดินผ่านทางน้ำที่ใส สัมผัสธรรมชาติรอบๆ อาจจะไม่ใช่น้ำตกที่ใหญ่โต แต่ก็ได้ใจของเราไปเต็มๆ สถานที่ต่อไปบ้านป้าเกลนเมืองสมศักดิ์ ตำนานรักกลางป่าและขุนเขา ที่นี่เราต้องจอดรถทิ้งไว้ที่ด้านนอก แล้วนั่งโฟร์วีลต่อเข้าไปข้างใน ถึงบ้านหลังน้อยแสนอบอุ่น ที่เคยเป็นออฟฟิศเหมืองเก่า แต่บัดนี้มันได้ถูกตกแต่งอย่างน่ารัก กลายเป็นที่พักแบบบ้านสไตล์ตะวันตก จนเป็นที่ที่ทำให้ใครหลายคนต้องหลงไหล และที่พลาดไม่ได้ฝีมือเค้กของคุณป้า ที่ใครมาต้องติดใจ นั่งทานเค้กไป จิบชาไป ฟังคุณป้าเล่าเรื่องราวความหลังของเมืองดีบุกและสถานที่แห่งนี้ ที่นี่ไม่มีทั้งสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่การที่ได้อยู่กันตามลำพัง มันก็ทำให้ฟังกันมากขึ้น มื้อค่ำสุดแสนประทับใจ พร้อมกับไฮไลท์บาร์บีคิว สูตรเฉพาะแบบฉบับออสเตรเลียของคุณป้า เช้ามาก็โจ๊กมื้อเช้ากับ toast ปิ้งร้อนๆ แล้วก็ร่ำลาเพื่อเดินทางกันต่อ คุณป้าฝากบอกไว้ว่า มาปิล๊อค นอนดี กินดี ไม่ต้องคิดอะไร ออกเดินทางไปต่อ ใช้เวลาช่วงสายก่อนกลับที่บ้านอีตอง หากาแฟหอมๆ ดื่มกันสักคนละถ้วย ชาร์จพลังชีวิตให้เต็มที่ เพื่อกลับมาลุยงานกันต่อไป สัปดาห์ต่อมาเราก็ออกไปหากันต่อหมอกหนาๆมันอยู่ตรงไหนว่าแล้วก็ไปเพชรบูรณ์ ถึงภูทับเบิกบ่ายสองกว่าๆก็ยังเย็นสบายหมอกฟุ้งกระจายไปทั่วยอดภู ที่เพชรบูรณ์ร้านกาแฟรีสอร์ทน้อยใหญ่เปิดกันขึ้นมากมายเพื่อรองรับการมาเยือนของนักท่องเที่ยว เป็นเวลาปีกว่าๆกับการที่เคยได้มาเยือนที่นี้ ถึงหลายสิ่งหลายอย่างอาจเปลี่ยนไปแต่ความประทับใจไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความงามของทับเบิกเขาค้อ ก็ยังคงรอต้อนรับผู้มาเยือนอยู่เสมอ กับ2ทริป ที่ไม่ได้เจอหมอกอย่างที่ฝัน แค่ได้ออกมาตามหามันก็สุขใจ เจ้าความสุขที่ปลายทาง ความสุขระหว่างทางหรือสุขกับคนข้างๆถ้าไม่ออกเดินทางหา แล้วมันจะมาได้อย่างไร